ไอเราก็ไม่ไม่อยากตั้งว่าจินตลาค่ะไม่ได้ฉุกคิดในจุดนี้ด้วยไอ้ด้วยความที่เราอยากตั้งอะไร สวัสดีนะคะทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้ขออนุญาตมาตอบกับคอมเมนต์นี้นะคะบอกเลยว่าบ่ได้มีเจตนานะคะไม่ได้มีความเจตนาหรือความตั้งใจว่าจะทำให้เกิดความรู้สึกแบบนั้นนะคะได้อ่านคอมเมนต์แล้วก็รู้สึก ไม่สบายใจนะคะคือโดยส่วนตัวที่แทนตัวเองไปว่ามามีมามี Oscar ที่ที่ทุกครั้งที่เป็นการพูด เปิดคลิปเนาะต้นคลิปแรกที่ชอบพูดว่าสวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับมามี Oscar เหมือนเช่นเคยนะคะแบบนี้และทำให้เออ รู้สึกว่านำมาพูดเล่น นะคะด้วยด้วยคอมเมนต์นี้ที่บอกว่าเออเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะหรือว่าพูดโก้หรออะไรแบบนี้นะคะไม่ได้ไม่ได้มีเจตนาว่าจะพูดแทนตัวเองแล้วแบบ ให้รู้สึกโก้หรือแบบ อันเว้าคือจังดาราไปเว้าแบบนี้บ่แม่นนะคะคือคือตัวเจ้าของช่องเนี่ยคือคือตัวตัวเราเองนี่นะคะหรือว่าตัวดิฉันเองนี้นะคะคือคือตั้งชื่อช่องนี้ขึ้นมา เนาะคือคือได้จากแบบอาจารย์เพื่อนแนะนำมานะคะว่าเราจะตั้งช่องชื่อช่องยังไงให้แบบมีความเป็นตัวเองอ่ามีมีความเป็นเอกลักษณ์แบบเนี้ยนะคะเออบางคนเขาอาจจะตั้งชื่อเป็นชื่อเขาบ่าวนั้นเท้านั้นเท้านี้สาวนั้นสาวนี้ คนนั้นคนนี้แบบเนี้ยแล้วเออบางคนก็มีตั้งชื่อเป็นชื่อลูกชื่ออะไรประมาณเนี้ยไอ้ด้วยความที่เราก็เอ๊ะ จะตั้งชื่อช่องอะไรดี สาว จินตลาไหม ก็ก็คือเนี่ยโดยโดยส่วนตัวเนี่ยคือ เราอ่ะมีชื่อว่าจินตลาใช่ไหมตัวตัวดิฉันเองชื่อจินตลาคุณแม่เนี่ยตั้งให้ว่าจินตลาถ้าเราตั้งชื่อช่องไปว่าเอ๊ะจินตลา อ่ามันจะเหมือนใครไหมอย่างเงี้ยเขาเขาจะรู้จักเราไหมเพราะว่าแค่คนในหมู่บ้านนี่คือรุ่นเดียวกันเนี่ยเพื่อนของจินตลาเองนี่ก็มีคนชื่อจินตลาเหมือนกันแบบเนี้ยถ้าบอกว่าจินตลาสาวกุสุมานจะซีแมนอันหมายถึงเขาไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือว่าจะเป็นชื่ออ้อยก็ก็อ้อยอ้อยก็มีคนซื้ออ้อยหลายเหลือเกินนะในในหมู่บ้านแล้วก็หมู่น้ำกันเองก็ซื้ออ้อยแบบเนี้ยก็เลยคิดไปขึ้นมาว่าเอ๊ะเราจะตั้งชื่อยังไง ก็เลยว่าอ๋อเราก็มีลูกอ่ามีลูกมามีคือคือตัวตัวดิฉันเองเนี่ยมีลูกสองคนอ่าหนู Oscar กับหนูอัลมอนด์อย่างเงี้ยก็เลยเอ๊ะลองตั้งชื่อเป็นชื่อช่องแบบนี้ไหมก็เลยเอามาใช้แทนตัวเองในการเปิดคลิปว่าเออวันนี้มาพบกับเรานะมาพบกับมามี Oscar นะช่องมามี Oscar นะมามี Oscar Channel นะอะไรประมาณเนี้ยโดยไม่ได้มีเจตนาว่าเออ เฮาสิมาเว้าแบบว่าเกิดเป็นการล้อเลียนขอโทษหลายๆนะคะที่เฮ็ดให้แบบว่ารู้สึกว่าอ่าที่ที่พูดมาแล้วทำให้มีความรู้สึกแบบนั้น ตัวตัวดิฉันเองเนี่ยก็ไปเปิดคลิปดูก็เอออ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะรีบเลยจะรีบปรับปรุง จะจะขอโทษไว้เอ่อจะจะจะขอโทษนะคะเออไม่สิต้องบอกว่าต้องต้องขอโทษนะคะต้องขอโทษที่ว่าเฮ็ดให้มีความรู้สึกแบบนั้นนะคะขอโทษหลายๆแล้วก็จะเดี๋ยวจะปรับปรุงแล้วก็จะพัฒนาช่องนี้ให้ให้ให้ดีขึ้นขึ้นยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอขอบคุณมากแล้ว เอ่อแล้วก็อีกหลายๆคลิปหลายๆคอมเมนต์เลยนะขอบคุณมากถ้าถ้าเกิดแบบเอ่อที่ที่คอมเมนต์มาแล้วแบบเอ่อเป็น <laughs> ก็จะนำเนาะนำไปปรับปรุงนะจะจะรีบนำไปปรับปรุงแก้ไขในคลิปหน้าเจอกันใหม่เดี๋ยวตัวจินตลาเองเนี่ยจะจะรีบเปลี่ยน จะไม่ใช้คำพูดแบบนี้เนาะแต่แต่อันนี้เล่าให้ฟังว่ามีที่มาและกับความสำคัญประมาณนี้นะคะว่าจะเขาจะตั้งชื่อยังไงประมาณเนี้ยแล้วเราเราจะเปิดคลิปยังไงให้ให้คนจดจำเราว่าเนี่ยเราเราคือคนนี้เนาะไอเราก็ไม่ไม่อยากตั้งว่าจินตลาเออมันมันจะไปซ้ำคนอื่นเขาด้วยดาราก็มีนักร้องก็มีสาวจินตลาสาวอีสานบ้านนาสิเฮาก็เลยมีความคิดหลายแล้วก็เลยว่า กลายเป็นที่มาของคำว่ามามี้ Oscar นะคะไม่ไม่ได้มีเจตนาเอามาพูดเล่น หรือว่าเอามาแบบเอ่อเอามาล้อเล่นอย่างเงี้ยต้องต้องขอบคุณมากนะคะสำหรับคอมเมนต์นี้เนาะแล้วก็เดี๋ยวพบกันนะเนาะหนูออสการ์
ค่ะ
อ่ะสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
<laughs> โอเคนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวจะรีบเปลี่ยนนะจะจะไม่ใช้คำพูดคำนี้
น้าพูด แม่ออฟพูดว่าอะไรออฟการ์ทำไมหนูคือออฟการ์มามีออฟการ์ทำไมฮึ
ให้รู้สึก อ๋อค่ะค่ะจะจะได้เอ่อได้รู้สึกดีด้วยกันในหลายๆฝ่ายเนาะจะจะจะได้รู้สึกดีนะคะแล้วเดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะเออแล้วแล้วเดี๋ยวพบกันแล้วเดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะคะนะจะรีบปรับปรุงแก้ไขจะได้แบบเนาะเอออยู่ด้วยกันไปนานๆคอย support กันไปนะเดี๋ยวพบกันนะขอบคุณมากสำหรับคอมเมนต์นี้ใครมีคอมเมนต์อะไรมาแบบอันมามาคอมเมนต์มาชี้แนะกะกะพร้อมพร้อมที่จะปรับปรุงแล้วก็พัฒนานะคะอันบอกมาได้เลยนะคะนะตรงใดจังสั้นจังซี่นะคะบอกมาได้เลยนะคะเฮาก็อยากแบบเฮ็ดนำเสนอออกมาให้มันดีนะให้ให้มันดีที่สุดเนาะค่ะขอบคุณหลายๆมื้อนี้ก็ค่อนข้างขึ้นหลายนะคะนอนนอนบ่หลับนะคะ ค่อนข้างขึ้นหลายนะคะเดี๋ยว ก็ก็ขึ้นหลายอยู่นะคะได้ได้ได้ยินแล้วนะคะได้ได้อ่านแล้วก็เลยแบบ นะนะนะขออนุญาตมาชี้แจงแล้วก็มาตอบกับคอมเมนต์นี้แล้วก็ขอโทษนะคะที่แบบทำให้รู้สึกว่าเราเรานำคำพูดนี้มาแล้วแบบ ถูกตีความไปแบบนั้นแต่เราไม่ได้มีเจตนาแบบนั้นเลยนะคะสำหรับมามี้ออสการ์เนาะไม่ได้เอามาพูดเล่นๆหรือพูดโกโก้เหมือนดาราไม่ได้ฉุกคิดในจุดนี้ <coughs> ขอไปค่ะไม่ได้ฉุกคิดในจุดนี้ด้วยไอ้ด้วยความที่เราอยากตั้งอะไรให้มันเออเป็นเป็น signature หรือว่าเป็น อ่าเป็นเป็นเอกลักษณ์ของเราเป็นตัวตนของเราเราก็เลยคิดชื่อนี้มาแล้วก็ด้วยความที่ว่าเออคงไม่ซ้ำใครนะเออคือคือสิบ่ซ้ำกับไผเนาะแบบนี้หั่นนะเนาะเอาเอาชื่อลูกมาสั่งแบบว่า แม่นั้นแม่นี่จังซี่นะยายนั่นยายนี่เฮาเฮาก็แค่แค่แบบนั้นเนาะค่ะเนาะอ่ะแล้วพบกันนะคะพร้อมที่จะเปิดรับพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงพบกันคลิปหน้านะขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบาย